สวัสดีค่ะทุกคน Next Next Channel พบกันในเล่าเรื่องผีค่ะ เล่าเรื่องผีเรื่องนี้เป็นอีกเรื่องหนึ่งที่จะนำมาเล่าให้เพื่อนๆฟังนะคะ ก็คือได้รับเรื่องราวนี้จากแม่ค่ะ แม่เพิ่งเล่าให้แม่นกฟังเมื่อคืนนี้ เกี่ยวกับเรื่องนี้ค่ะ เรื่องวิญญาณมาหาหลังถูกฆ่า เป็นเล่าเรื่องผี อี พี ที่ หกสิบสาม ค่ะ เรื่องก็มีอยู่ว่า ในช่วงสมัยก่อนเลยค่ะ ย้อนไปในช่วงสักประมาณเกือบเกือบยี่สิบปีค่ะ เรื่องนี้เกิดขึ้นในช่วงที่ถนนเป็นดินลูกรังสีแดงๆค่ะ แล้วก็ยังไม่ค่อยมีไฟฟ้าเข้าถึง น้ำประปาก็ยังไม่มีเข้าถึง คือเป็นยุคที่ยังไม่มีความเจริญเข้ามาสักเท่าไหร่ แม่เล่าว่ามีครอบครัวของป้ากับลุง คู่หนึ่ง ลุงมีอาชีพขับวินมอเตอร์ไซค์ค่ะ ซึ่งก็รู้จักกับพ่อของแม่นก ช่วงนั้นพ่อของแม่นกก็ไปขับวินมอเตอร์ไซค์เพื่อหาอาชีพเสริม หลังจากที่ซ่อมรถมอเตอร์ไซค์แล้วก็ทำเรือ ในช่วงนั้นพ่อก็ออกวิ่งวินมอเตอร์ไซค์กับเพื่อนด้วย ซึ่งเพื่อนเขาก็มีกันหลายคนค่ะ ก็แบ่งเส้นทางกันวิ่งไป ในช่วงนั้นลุงคนนี้ก็รู้จักกับพ่อค่ะ ซึ่งก็ไม่ใช่คนอื่นคนไกลกัน เหมือนญาติญาติสนิทกันด้วยซ้ำ ปกติแล้วลุงเขาก็วิ่งวินมอเตอร์ไซค์คู่ไปกับพ่อของแม่นกเป็นประจำค่ะ ก็มีอยู่วันหนึ่งค่ะ สักช่วงเวลาประมาณสักเกือบเกือบหกโมงเย็นค่ะ ช่วงนั้นรู้สึกว่าเป็นช่วงใกล้หน้าหนาว แม่เล่าว่าช่วงนั้นมันก็จะมืดเร็วค่ะ การที่มืดเร็ว การไปส่งผู้โดยสารก็จะค่อนข้างอันตรายสำหรับผู้ที่ต้องขับขี่วินมอเตอร์ไซค์ไปส่งค่ะ ช่วงนั้น ลุงคนนี้ก็ไปส่งผู้โดยสารผู้ชายคนหนึ่งค่ะ ในบริเวณที่ค่อนข้างเปลี่ยวเส้นทางนั้น ลุงเขาก็เริ่มระวังตัวเองค่ะ เพราะเส้นทางที่ไปนั้นก็คือเขาเคยโดนปล้นกัน โดนจี้รถกันบ้าง ลุงเขาก็ระวังตัวเองค่ะ แล้วก็ความคิดที่เขาคิดอยู่เสมอในวันที่ผ่านๆมา กลัวว่าจะเจอเหตุการณ์ที่ไม่คาดฝันก็เกิดขึ้นค่ะ ในวันนั้นค่ะ ผู้ชายคนนี้ก็บอกให้ลุงขับรถไปในบริเวณที่เปลี่ยวมากค่ะ ขับไปก็ยังไม่ถึงบริเวณที่เขาต้องการจะลงสักที ลุงก็เลยย้อนถามว่าพี่ใกล้ถึงหรือยังมันจะมืดแล้ว เดี๋ยวผมต้องไปเอาของที่บ้านอีก แล้วก็จะกลับบ้านในอีกที่หนึ่ง ไม่ทราบว่าจะให้ผมจอดส่งตรงไหนดีครับ ลุงก็ถามไปดีๆค่ะ แต่ผู้ชายคนนั้นก็เหมือนลังเลลังเลค่ะว่าจะให้จอดตรงไหนดี แต่บริเวณนั้นก็แทบจะไม่มีหมู่บ้านจะให้จอดแล้วค่ะ ลุงเขาก็เริ่มกลัวแล้วก็เริ่มคิดไปต่างๆนานาแล้วว่าลักษณะนี้ท่าทางไม่ค่อยดีแน่ พอความคิดนั้นแวบเข้ามาในสมองของลุง ยังไม่ทันตั้งตัวเลยค่ะเพื่อนๆ ผู้ชายคนนั้นก็ใช้วัตถุบางอย่างค่ะ ในขณะที่กำลังคล่อมรถอยู่แล้วลุงก็ขับรถอยู่นะคะ ผู้ชายคนนั้นก็ใช้วัตถุบางอย่างจี้ไปที่เอวลุงแล้วก็บอกว่าให้จอด ลุงก็เริ่มรู้ตัวแล้วค่ะ เหตุการณ์มันไม่ดีแล้ว ลุงก็เริ่มเริ่มตั้งตัว จอดมอเตอร์ไซค์นิ่ง แล้วก็ตั้งสติค่ะ ว่าจะเอายังไงดีกับเหตุการณ์นี้ ลุงก็ไม่แน่ใจค่ะว่าสิ่งที่จี้เอวอยู่นั้นเป็นมีดหรือเป็นปืน ในความรู้สึกตอนนั้นก็คือ กลัวแล้วก็ตกใจเป็นอย่างมากค่ะ ในตัวของลุงไม่มีอุปกรณ์อะไรที่จะต่อสู้ได้เลย มีแต่รถมอเตอร์ไซค์คันเดียวเท่านั้น ตอนนี้คนที่ซ้อนมา จากคนธรรมดาก็กลายเป็นผู้ร้าย จะเรียกได้ว่าเป็นโจรเลยก็ว่าได้ค่ะ มันสั่งให้ลุง ลงจากรถมอเตอร์ไซค์ค่ะ ลุงก็ตั้งสติแล้วก็ค่อยๆลงจากรถมอเตอร์ไซค์ รถมอเตอร์ไซค์นั้นยังติดเครื่องอยู่นะคะ มันก็คล่อมรถมอเตอร์ไซค์แล้ว ในช่วงที่ลุงไปยืนอยู่ข้างล่างรถมอเตอร์ไซค์แล้ว ผู้ร้ายคนนี้ก็คล่อมมอเตอร์ไซค์อยู่ แต่จังหวะที่ช่วงที่หันลงไปจากรถมอเตอร์ไซค์ลุงก็หันไปเห็นว่ามันมีปืนค่ะเพื่อนๆ ปืนที่จี้เอวลุงอยู่ มันก็ห่างจากตัวลุงแล้วช่วงนี้ ผู้ชายคนนี้ก็นำปืนอันนั้นนะคะ เก็บในกางเกง แล้วก็เตรียมจะบิดรถออกไปออกไปจากบริเวณนั้น บริเวณนั้นก็คือ ถ้าออกไปแล้วก็ไม่สามารถจะตะโกนเรียกใครได้เลย รถมันก็ต้องเป็นของโจรนั้นแน่นอน เพราะไม่มีอะไรที่จะสู้ขัดขืนมันได้ ลุงก็ตั้งสติค่ะ ในช่วงที่มันกำลังจะบิดรถหนี ลุงเขาก็ต่อสู้ค่ะ โดยการนำมือกระชากตรงคอค่ะ เหมือนกับว่าเอามือคล้องคอแล้วก็กระชากลงมาจากรถค่ะ รถก็ไปทางคนก็ไปทางก็สู้กันอยู่พักหนึ่ง แล้วลุงก็พยายามค่ะชกมันให้มันแน่นิ่ง แต่ก็ไม่นิ่งค่ะ คือต่างคนต่างชุลมุนอยู่ในช่วงนั้นค่ะ รถคันนั้นก็ยังไม่ดับเครื่องนะคะ รถก็ยังติดเครื่องอยู่ ทั้งๆที่คว่ำลงไปแล้วรถ ลุงก็สู้กับมัน ไอ้โจรคนนี้ก็คือแข็งมากค่ะ ทำยังไงก็ไม่สลบสักที ลุงก็พยายามค่ะ แย่งปืนในกระเป๋ามันออกมา แล้วก็ใช้ด้ามปืนอันนั้นนะคะ พอแย่งได้ด้ามปืนก็ทุบลงไปที่ท้ายทอยค่ะ คราวนี้มันก็สลบลงค่ะ เท่านั้นแหละค่ะ ลุงก็นำปืนติดตัวกลับมา พร้อมกับนำมอเตอร์ไซค์รีบบิดกลับมาหา พ่อของแม่นกที่บ้านค่ะ ตอนนั้นพ่อกลับมาถึงบ้านแล้ว ลุงมาอย่างตื่นตระหนกตกใจ มือไม้สั่นไปหมด คือ กลัวแล้วก็สั่นไปหมดเลยค่ะลุง พอเห็นตอนนั้นแม่เล่าว่าพ่อสงสารลุงมาก ตัวเนื้อลุงนี่มีแต่รอยถลอกไปหมดเปอะคลุกฝุ่นกันมาเลยค่ะ ที่สู้กับโจรคนนั้น แต่ไอ้โจรคนนั้นนะลุงบอกว่ามันสลบอยู่ ก็คือไม่ได้หันไปดูอีกครั้งหนึ่งก็รีบบิดกลับมาหาก่อน ลุงก็เอาปืนมายื่นใส่มือให้พ่อของแม่นกดูว่าเนี่ย ทุบท้ายทอยมันไป ยังมีรอยแบบเป็นเลือดถลอกถลอกแล้วก็มีผมค่ะ ติดมาที่ด้ามปืนด้วยค่ะเพื่อนๆ พ่อก็ตกใจค่ะ พ่อก็ ทำยังไงตั้งสติแล้วก็บอกให้ไปแจ้งตำรวจไหม ในสมัยนั้นการที่จะเข้าถึงตำรวจ หรือ ไปแจ้งผู้ใหญ่บ้านกำนันกว่าจะไปถึงตำรวจเนี่ยมันยากเย็นเหลือเกินค่ะ มันไม่เหมือนสมัยนี้ ถ้าเป็นสมัยนี้ก็คือแจ้งความโดยโทรหาตำรวจก็จะมาจับผู้ร้ายได้ทันเหตุทัน การ แต่ในปัจจุบันกับ สมัยก่อนมันต่างกันโดยสิ้นเชิงค่ะ ก็คือ พอลุงบอกกับพ่อแบบนั้นแล้วก็คือต่างคนต่างก็ตกใจค่ะ ทำอะไรกันไม่ถูก พ่อก็รับปืนจากมือลุงมาแล้วก็กำเอาไว้ แล้วก็เก็บปืนนั้นไว้ค่ะ ก็ไม่รู้จะทำยังไงต่อไป ปืนนี้เป็นปืนของผู้ร้ายที่ทำร้ายลุงมาค่ะ ในวันนั้นลุงก็ ไม่รู้จะทำยังไงต่อ ก็ไม่ได้ไปแจ้งความอะไรใดๆ ตกอยู่ในความตกใจ แล้วก็กลัวกัน แล้วก็ ไม่ได้ข่าวคราวผู้ชายคนนั้น มันก็น่าจะฟื้นแล้วก็หาย ไป โดยให้คน ช่วยเหลือไป ก็ไม่มีใครติดตามเรื่องราวเหล่านั้นอีก การที่ลุงเป็นวินมอเตอร์ไซค์ก็คืออาชีพของเขา ต่อจากนั้นมา ไม่นานประมาณสองปีเห็นจะได้ค่ะ มีอยู่ช่วงหนึ่ง ลุงเขาก็ ไปเที่ยวงานวัด คือเป็นงานวัดในสมัยก่อนค่ะ ก็ จะมีพวก วงดนตรีที่เขาเรียกว่ารำวงย้อนยุคอะไรประมาณนั้น ก็ไปเจอกับ ผู้ร้ายคนนี้ค่ะ แล้วมันก็คาดโทษลุงไว้ ลุงเขาก็ ตกใจว่าอ้าว มันยังอยู่ แล้วมันก็ยังจำลุงได้ แล้วมันก็บอกว่า ถ้าคราวเนี้ย มึงไม่ระวังตัวอีก กูจะเอามึงให้ตาย มันพูดแบบนี้ค่ะ ลุงก็กลับมาเล่าให้พ่อของแม่นกฟัง ด้วยความที่ว่า คนเราค่ะ น่าจะถึงคราวที่จะต้องเสียชีวิต วันที่ลุง ขับมอเตอร์ไซค์ไปเสียชีวิตก็เป็นที่เดิมที่เดียวกับที่ ผู้ร้ายคนนี้ ได้หลอก ไปบริเวณที่จะปล้นตอนนั้น มีวันนั้นค่ะ ลุงก็ไม่ได้ ทันระวังตัว ไม่ได้คาดคิดว่าเหตุการณ์ที่คนร้ายคนนั้นพูดจะเป็นจริง ลุงก็ไม่ได้ระวังตัวเลยค่ะ ก็ ช่วงสักประมาณเกือบหกโมงเหมือนเดิมค่ะ ก็มี ผู้ชาย ลุงก็จำหน้ามันไม่ได้ เพราะความที่ไม่ได้ระวังตัวก็คิดว่าเรื่องราวเหล่านั้นคงไม่เกิดขึ้นอีกแล้ว ก็ไป ไปในบริเวณที่เขาจ้างไปก็ไปตามทาง พอไปถึงบริเวณนั้นค่ะ ผู้ร้ายคนนี้มันไม่รอรีแล้วคราวนี้ มันใช้ปืนอีกกระบอกหนึ่งที่มันหามา ทุบลงไปที่ท้ายทอยของลุงค่ะ ตอนที่ลุงกำลังคล่อมมอเตอร์ไซค์อยู่ แล้วมอเตอร์ไซค์ก็ล้มลง มันก็ดับเครื่องมอเตอร์ไซค์แล้ว ผู้ชายคนนี้ก็ยิงลุงเสียชีวิตค่ะ ที่ในบริเวณนั้น เป็นบริเวณเดียวกับที่มันทำร้ายลุงในตอนแรกค่ะ เหตุการณ์นี้เป็นเหตุการณ์ที่ทำให้ทุกคนตื่นตกใจมาก แล้วก็ครอบครัวของลุงเสียใจเป็นอย่างมาก เพราะลุงกับป้ามีลูกที่ยังเล็กอีกสามคนค่ะ อายุก็ไล่เลี่ยกันเลย ป้าตอนนั้นยังไม่ทราบว่าลุงเสียชีวิตลงแล้ว คนร้ายคนนี้ถ้าจะพูดถึงในปัจจุบันนี้เขาก็เสียชีวิตลงโดยการที่เขาถูกยิงจนเสียชีวิตเหมือนกัน คือแม่ก็เล่าให้ฟัง แต่ก็ไม่รู้จัก ไม่เคยเห็นกันว่าเป็นคนที่ไหนยังไง แต่มีคนที่เขาได้เห็นเหตุการณ์ในตอนนั้นค่ะ เป็นชาวบ้าน เขาจำหน้าได้ว่าคนที่ทำร้ายลุงจนเสียชีวิตมันก็ตายลงแล้ว ด้วยการถูกยิงเหมือนกันค่ะ พอในวันนั้นในตอนเย็นค่ะ ก็พอรู้ข่าวว่าลุงเสียชีวิต พวกผู้ใหญ่บ้านกำนันก็เตรียมพาตำรวจไปทำแผน ไปดูศพค่ะ ไปชันสูตรศพกัน ก็ไปในบริเวณนั้นโดยที่ป้ายังไม่ทราบข่าว ในช่วงสักเกือบเกือบทุ่มหนึ่งค่ะ ตอนที่ป้ายังอยู่ที่บ้านก็ ก็เลี้ยงลูกอยู่ ในช่วงเวลาสักทุ่มหนึ่งก็ได้ทราบข่าวจากผู้ใหญ่บ้านมาบอกค่ะ ว่าลุงเสียชีวิตแล้วนะ มีผู้ร้ายทำร้ายลุงโดยการยิงลุงจนเสียชีวิตค่ะ พอป้าทราบข่าวก็ล้มทั้งยืนเลยค่ะ ร้องไห้จนสลบสลายไปเลย เพราะลูกก็ยังเล็กค่ะ แม่นกจำได้ว่าพี่ๆเขาก็อายุกันสักประมาณ โตสุดก็จะประมาณ หกถึงเจ็ด ขวบ แล้วก็มี สี่ ขวบ แล้วก็คนเล็กนี่น่าจะได้ประมาณ สอง ขวบเห็นจะได้ค่ะ คือลูกยังเล็กอยู่เลย ป้าเขาก็ทำใจไม่ได้ เขาก็เป็นลมหมดสติไป ในช่วงที่ป้าเขาเป็นลมไปทุกคนก็ พาเข้าบ้านค่ะ ไปนวดแล้วก็นำพวกยาดมยาหม่องมาให้ป้าดมเขาก็ยังไม่ฟื้น ในช่วงที่ป้าสลบไป เป็น คนในหมู่บ้านค่ะ ลักษณะเหมือนถูกผีเข้า แล้ว คนที่ผีเข้านั้น เขาพยายามจะเดินมาที่บ้านของลุงค่ะ บ้านลุงกับป้าก็อยู่ใกล้กันกับคนที่ผีเข้าค่ะ เขาร้องไห้ค่ะ แต่เขาก็เข้าบ้านของตัวเองไม่ได้ เขาก็บอกว่าเข้าไปไม่ได้ เขาไม่ให้เข้า เขาพูดแบบนี้ค่ะ คนที่สิง ร่างของ ลุงคนนี้ก็คือ เป็นลุงที่เสียชีวิต เป็นสามีของป้าค่ะ คือเขาตอบถูกต้องชัดเจนเลยว่าเขาเป็นอะไรตาย เขาถูกทำร้ายถูกยิงตาย เขาจะเข้าบ้านเขาเข้าไปหาเมียไม่ได้ เขาก็ร้องไห้แล้วก็ นั่งไปกับพื้นค่ะ เสียใจมากว่าต่อไปนี้ คงไม่ได้อยู่ดูแลลูกกับเมียอีกแล้ว เขาก็สั่งเสียแล้วก็บอก ให้บอกเมียให้ด้วย ว่าให้ดูลูกให้ดีๆ แล้วก็ดูแลตัวเองให้ดีๆ เขาก็ร้องไห้ออกมาจาก คนที่เขาสิงร่างอยู่ค่ะ ลักษณะท่าทางคนที่ถูกสิงก็คือไม่รู้ตัวเลยค่ะ หลังจากที่ลุง ออกจากร่างไป วิญญาณออกจากร่างไป ลุงคนนี้ที่ถูกสิงร่างก็คือล้มลงและหมดสติ ตื่นขึ้นมาอีกทีเขาก็ไม่รู้ว่าเขาเป็นอะไร ตอนแรกๆเขารู้สึกเหมือนเขาจะเป็นลมค่ะ แต่พอสักพักหนึ่งก็ไม่รู้ตัวแล้วว่าเกิดอะไรขึ้นกับตัวเอง คนที่เห็นเหตุการณ์ก็เล่าให้ฟัง แล้วก็ พอ สักระยะหนึ่งก็ เข้าไปหาป้า ป้าก็ฟื้นขึ้นมา ก็คือพยายามตั้งสติค่ะ ป้าร้องไห้ยังไม่หยุด เพื่อนข้างบ้านก็มาเล่าให้ฟัง ว่า มีวิญญาณของลุงค่ะ มาสิงร่างคน แล้วก็มาบอกว่าอยากเข้ามาหา แต่ก็เข้ามาที่บ้านไม่ได้ เขาไม่ให้เข้า เขาพูดแบบนี้ ป้าก็ยิ่งร้องไห้เสียใจ แล้วก็ คำพูดสุดท้ายที่ลุงเขาสั่งผ่านร่างของลุงคนนั้น บอกว่าให้ดูแลลูกๆให้ดีๆ และดูแลตัวเองให้ดีๆ เขาไปแล้ว เขาพูดแค่นี้ค่ะ ป้าก็ร้องไห้ค่ะ ตั้งสติแทบไม่ค่อยได้ เหตุการณ์นี้เป็นเหตุการณ์ที่ทำให้ทุกคนเสียใจมาก ตื่น เอ่อ ทำให้ทุกคน ตกใจมากกับเหตุการณ์นี้ เพราะมันเป็นเหตุการณ์ที่อุกฉกรรจ์จริงๆ คนร้ายนี่มันจิตใจโหดเหี้ยมมากๆค่ะ คือลุงเคยทำร้ายมันไป คือต่อสู้กันไป แทนที่ตัวมันเองน่าจะคิดได้ว่าการทำแบบนี้ไม่ดี ก็น่าจะเลิกทำ ก็ยังคิดแค้นลุง ก็มาฆ่าลุงตายในจุดเดิมที่เคยทำร้ายกันนั้น ค่ะ เหตุการณ์นี้ก็เป็นอีกเหตุการณ์หนึ่งที่นำมาเล่าให้เพื่อนๆฟัง ฝากไว้ให้ทุกคนรับฟังและใช้วิจารณญาณในการรับฟังด้วยนะคะ ค่ะ เหตุการณ์นี้มันเลวร้ายไม่มีใครอยากให้เกิดขึ้นกับใคร แต่ถ้ามันเกิดขึ้นแล้วก็ต้องทำใจและต้องก้าวต่อไปก้าวผ่านเหตุการณ์นี้ไปให้ได้ค่ะ ในปัจจุบันป้าเขาก็ดูแลลูกจนปัจจุบันนี้ลูกก็เติบโตมีครอบครัวกันไป แล้วก็เอ่อป้าเขาก็มีสามีใหม่แล้วค่ะ ก็คือมีชีวิตที่ดีขึ้นแล้ว ลูกของป้าที่อยู่กับสามีใหม่เขาก็ไปทำงานเมืองนอก ฐานะของป้าตอนนี้ก็สุขสบายดีแล้วค่ะ เหตุการณ์นี้ก็เป็นอีกเหตุการณ์หนึ่งที่รู้สึกฟังแล้วมันหดหู่หัวใจค่ะ ว่าโลกใบนี้ทำไมถึงโหดร้ายกับคนบางคนเหลือเกิน กว่าจะผ่านอะไรมาได้ เหตุการณ์เหล่านั้นก็ทำร้ายชีวิตของเขามากมาย กว่าจะมีจุดยืนได้ก็เกือบตายเกือบเอาชีวิตไม่รอดกันค่ะ เรื่องนี้ฝากไว้ให้เพื่อนๆได้รับฟังกันเพียงเท่านี้ก่อนนะคะ เดี๋ยวมีเรื่องใหม่ๆมาเล่าให้ฟังอีกก็ให้เพื่อนๆรอติดตามกันอีกครั้ง ฝากช่อง Next Next Channel ไว้ให้ติดตามกันนะคะ ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้กับแม่นกด้วย ขอบคุณสำหรับการติดตามรับฟังค่ะ สวัสดีค่ะ